หลายคนที่ต้องมาทำงานเนี่ยบางคนก็ส่วนใหญ่ก็จะมีครอบครัวแล้วนะคะคนที่มีครอบครัวก็ต้องแบ่งเวลาทั้งการดูแลครอบครัวแล้วก็การทำงานด้วยแต่ว่าการทำงานบางส่วนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากินเวลาส่วนตัวไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
บางทีก็ต้องเสียสละในบางช่วงนะคะวันนี้เนี่ยในคอลัมน์คันเรื่องคนไปดูกันว่าบางคนเนี่ยอยากจะก้าวหน้า
อืม
แต่บางทีครอบครัวมีลูกมีอะไรก็ต้องดูแลด้วยนะคะเราจะแบ่งเวลาอย่างไรทั้งเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องของครอบครัวด้วยนะคะไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คันเรื่องคนนะคะ วันนี้หัวข้อในการพูดคุยเชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ ครอบครัวค่ะ สภาพสังคมไทยในปัจจุบันต้องยอมรับนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นถือว่าต้องทำงานหนักมากขึ้น เพื่อที่จะหารายได้มาจุนเจือครอบครัว แต่ว่าอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็ทำให้มีเวลาในการดูแลบุตรหลานลดน้อยลงไปนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ต้องถือว่าบางท่านนั้นก็อยากที่จะดูแลทั้งเรื่องของสถานการณ์ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว รวมไปถึงหน้าที่การงานให้เจริญเติบโตพร้อมๆกันไป ซึ่งเราจะหาจุดสมดุลนี้ได้อย่างไรนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกับอาจารย์อภิวุฒิ พิมลแสงสุริยาที่น่าจะให้คำตอบกับเราได้ค่ะ วันนี้อาจารย์ให้เกียรติกับทางรายการเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจูครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์คะสั้นๆง่ายๆเลยค่ะ พ่อแม่ไม่มีเวลา
ครับ
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็มีคำถามมานะคะ คุณผู้ชมว่าอยากจะดูแลลูก
อืม
แล้วก็อยากที่จะให้งานเจริญเติบโตไปแบบที่ควรจะเป็น
อืม เขาควรทำยังไงดีครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆเรื่องการบริหารเวลาเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่อย่างเดียวแต่ถ้ากรณีนี้เนี่ยผมคิดว่ามีข้อคิดสัก ห้าหก ข้อคุณจูที่อยากจะฝากเอาไว้ให้คิดอันที่หนึ่งอยากจะบอกทุกๆท่านว่าคนทุกคนมีเวลาเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นไม่มีใครมีเวลามากกว่าคุณและไม่มีใครมีเวลาน้อยกว่าคุณ
ค่ะ
คนทุกคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงต่อหนึ่งวันเท่ากัน อันที่สองที่อยากจะฝากให้คิดก็คือว่าการบริหารเวลาเนี่ยจริงๆเราบริหารมันไม่ได้หรอกเพราะมันมีอยู่แค่นี้
อืม ค่ะ
แต่ว่าการบริหารเวลาที่ถูกต้องก็คือการบริหารจัดการกิจกรรมที่มีซึ่งมันมีเยอะมาก ลงไปในเวลาที่จำกัด
ค่ะ
ดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับไม่ใช่คนที่เขาสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากทำได้ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนคือเขาเลือกทำบางอย่างที่สำคัญได้ดีกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ
เลือกทำบางอย่างที่สำคัญ
ถูกต้อง
ได้ดีกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เขาอยากทำแต่เขาเลือกจัด
ค่ะ
priority บางอย่างในสิ่งที่สำคัญที่เขาต้องทำลงไปในเวลาที่มันมีจำกัด ดังนั้นข้อแนะนำอันที่สี่ก็คือเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าอะไรสำคัญสำหรับคุณ หากคุณคิดว่าการทำธุรกิจสำคัญงั้นเราก็ต้องให้เวลากับการทำธุรกิจ
ค่ะ
หากเราคิดว่าการดูแลครอบครัวก็สำคัญเช่นกันงั้นเราต้องให้เวลากับการทำให้เวลากับครอบครัววิธีการให้เวลาง่ายมากครับใส่ลงไปใน calendar เลย
อืม
อืมเพราะในการทำธุรกิจนัดประชุมนัดหาลูกค้าเรายังใส่ลงไปใน calendar ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ครับเพราะนั้นถ้าเราเชื่อว่าการดูแลครอบครัวเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญในชีวิตเราใส่ลงไปใน calendar
ค่ะ
และตั้งใจว่าจะไม่เลื่อนมัน คล้ายๆเรานัดหมอครับถ้าเรานัดหมอถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญเราจะไม่เลื่อนมันนะครับแล้วก็เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยทุกๆวันส่วนใหญ่คนเราจะมี
ค่ะ
to do list ถูกไหมก็คือวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างงั้นผมชวนทุกๆท่านคิดครับทุกวันเรามี
ใช่ใช่ค่ะ
to do list มันเยอะมากอยู่แล้ว
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานด้วย
ใช่แล้วก็ทุกวันถ้าเราเพิ่ม
ค่ะ
to do list เนี่ยมันสุดท้ายมันต้องไปถึงวันวันหนึ่งที่เราทำไม่ได้แหละเพราะเวลามีแค่นี้
ค่ะ
งั้นผมเชิญชวนครับจากนี้เป็นต้นไปทุกๆเช้านั่งคิด not to do list บ้าง
อืม
อ่า not to do list แปลว่าวันนี้คุณจู้ตั้งใจจะไม่ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
เพราะไม่งั้นทุกวันมันจะมีแต่เราจะตั้งใจทำอะไรพอทุกวันตั้งใจทำอะไรมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไง
คือเหมือนคิดมุมกลับสักหน่อย
อ่าวันนี้ตั้งใจจะไม่ทำอะไรวันนี้จะไม่เช็ค Facebook วันนี้จะไม่เล่น
ค่ะ
ไลน์ อ่าวันนี้จะไม่ออกไปทานข้าวกลางวันข้างนอกสมมตินะอ่าเนี่ยถ้าเราตั้งใจทุกๆวันว่าวันนี้เราจะไม่ทำอะไรเราอาจจะมีเวลาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ถูกไหมครับแล้วก็สุดท้ายครับเราต้องบริหารจิตของเราให้ดีแปลว่าคนที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเราทุกๆขณะคือคนที่อยู่ข้างหน้าเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าอยู่ที่ทำงานงานสำคัญที่สุดหากอยู่ที่บ้านเวลาคุยกับลูกลูกสำคัญที่สุด
อืม
เวลาคุยกับสามีหรือภรรยาเราเขาสำคัญที่สุดเวลาคุยกับพ่อแม่เราเขาสำคัญที่สุด
ค่ะ
งั้นจำไว้คนที่อยู่ตรงหน้าเราคือคนที่สำคัญที่สุดคนส่วนใหญ่เวลาอยู่กับแฟนนึกถึงงานเวลาอยู่งานนึกถึงบ้านเวลาคุยกับลูกนึกถึง
คือ คือไม่ยอม
สามี
concentrate กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะ
ถูกต้องเพราะนั้น ถ้าคุณใช้เวลาในโมเมนต์นั้นให้เต็มที่และคิดว่าเขาคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตณขณะนั้นงั้นเวลานั้นจะเป็นเวลาที่มีคุณภาพอย่างมาก
ค่ะ อาจารย์คะ แต่ว่าบางครอบครัวก็ยังประสบปัญหาเพราะว่าบางช่วงเวลาเวลางานมันคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ต้องให้กับลูกบางบางโรงเรียนก็อาจจะมีงานโรงเรียนเทศกาลประจำวันพ่อวันแม่วันกีฬาสีเรียนดี
อืม อืม ครับ อืม
คือจะ manage ยังไงคะ
จะทำไงนะ อย่างที่ผมบอกครับเรื่องเหล่านี้สำคัญไหมล่ะหากสำคัญงั้นไม่มีทางอื่นคุณต้องใส่เวลาลงไป
อืม ค่ะ
และคนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากทำงั้นเวลาอาจเวลาสำหรับงานอาจจะไม่สมบูรณ์เวลาครอบครัวสำหรับเวลาสำหรับครอบครัวอาจจะไม่สมบูรณ์คนที่ประสบความสำเร็จเขาทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่เขาทำทุกๆอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่สามารถไปในทุกๆงานที่ลูกมีแต่ถ้าคุณคิดว่างานการไปงานของลูกเป็นเรื่องสำคัญ ไม่มีทางอื่นใส่ลงไปใน
อืม
calendar
ค่ะ
และตั้งใจจะไม่เลื่อนมัน
ค่ะ
ครับ
สำหรับหัวข้อเรื่องพ่อแม่ไม่มีเวลาก็น่าจะคลายข้อสงสัยแล้วก็แก้ปัญหาให้กับคุณผู้ชมได้นะคะ สุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดในประเด็นนี้ให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ได้ครับงั้นข้อคิดเดียวนะครับการบริหารจัดการเวลาไม่ได้มีเครื่องมือวิเศษวิโสอะไรเลยการบริหารจัดการเวลาอาศัยแค่ความตั้งใจ และก็ความมีวินัยกับตัวเองเท่านั้นเพราะนั้นถ้าคุณมีความตั้งใจและคุณมีวินัยกับสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำงั้นคุณบริหารจัดการเวลาได้อยู่แล้ว
ค่ะเป็นข้อคิดที่อาจารย์ฝากไว้นะคะ
ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะจัดการทั้งเรื่องงาน และเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวให้ดีควบคู่กันไปทั้งสองเรื่องได้อย่างไม่ยากนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวย ๆ นะคะ M Academy ค่ะ ซึ่งมีบริการจัดห้องสัมมนารวมทั้งมีเปิดคอร์สจัดสัมมนาในหัวข้อที่น่าสนใจตลอดทั้งปีค่ะ และวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ลาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
วันนี้ลาไปเลยนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปรายการย้อนหลังได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารวันนี้หรือว่าก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
เราสัมภาษณ์กันในหัวข้อเศรษฐกิจหลายประเด็นนะคะ ติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็น เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือ Look Forward ในช่วงนี้นะคะ วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ